เมื่อตอนที่เจ้าน้ำตาลเขาป่วย ยืนเหม่อลอยออกไปที่ถนนตลอดเวลาค่ะทำไมถึงต้องใส่สายจูง เพราะว่าตอนนั้นโดนรถเหยียบขาน้องสาวใจดีพาไปพบคุณหมอ และพากลับมาพักพิงที่บ้านป้อนข้าวป้อนยาให้ค่ะ ตอนที่ใส่สายจูงนั้น ไม่ให้น้ำตาลวิ่งออกไปนอกถนน ตอนที่พาออกไปคลายเครียดหน้าหมู่บ้านค่ะ พอน้ำตาลหายดี น้องสาวใจดีก็จะแง้มประตูเอาไว้ เพื่อรอให้เจ้าน้ำตาลเข้ามาในบ้านค่ะ ทุกเช้าน้ำตาลจะเข้ามานั่งรอ เพื่อขอข้าวขอขนม เดินวนๆ ยืนรอนั่งรอแบบเรียบร้อยแล้วก็เจียมตัวค่ะ หางตกตลอดเวลา เนื่องจากเกรงใจน้องหมาของเจ้าของบ้าน พอได้กินข้าวกินขนมแล้ว น้ำตาลก็จะเดินแบบเรียบร้อย เข้าไปที่มุมเดิม มุมที่เขาเคยมาพักพิงตอนเขาป่วยค่ะ มีพัดลมให้ยุงไม่กัด น้ำตาลก็เลยผล็อยหลับไป เพราะนอนตอนกลางคืนที่ริมถนน ยุงก็เยอะค่ะ อาจจะตั้งตารอคอยเจ้าของเผื่อเขาจะมาเจอแล้วรับกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีวี่แวว น้องสาวใจดีบอกว่าอยากรับน้ำตาลมาเลี้ยง แต่ไม่มีพื้นที่หน้าบ้านกว้างๆ ก็รอสักวันเผื่อน้ำตาลจะเปิดใจ ยอมเข้ามาอยู่ในบ้านเองค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ห่วงใยเจ้าน้ำตาลมากๆ